หนึ่งเมนูเด็ดวันนี้ครับผม ก็จะเป็นแกงเห็ดเผาะใส่ปลาสะแงงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แกงเห็ดเผาะใส่ปลาสะแงง เห็ดเผาะเราก็สั่งซื้อมานะครับ ออนไลน์นะ อยากกินนะครับ กลิ่นหอมมากเลย อีกหนึ่งครับ คือไข่มดแดงฮะ นี่ฮะ ก็คือจะใส่เข้าไปด้วยนะ มีเห็ดเผาะ ไข่มดแดง แล้วก็ปลาสะแงงครับ ใส่เข้าไป เอาให้มันแบบ มีอะไรที่เราอยากกินเราก็จับใส่เข้าไปครับ คิดว่ามันน่าจะต้องอร่อยมากๆ เลยครับ นี่ก็ผักอีตู่ฮะ เด็ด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  แล้วก็ยัดใส่หม้อ เพิ่มความหอมฮะ เดือดปุดๆ เลยฮะ ดูฮะ ดูดิ ไข่มดแดงล้วนๆ ฮะ เห็ดเผาะไข่มดแดงครับ สวรรค์ชัดๆ ครับผม ชิมหน่อย ชิมหน่อย ชิมน้ำซุปก่อน
ได้อยู่
ผักอีตู่ครับ ลงเรียบร้อยครับ นี่เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
แล้วก็เอาเกลือใส่แค่นั้นนะ ปลาแดกก็ไม่มี <laughs> เสียดายของจังเลย ถ้ามันไม่อร่อย จะอร่อยไหม ชิมก่อนไหม อีกรอบนึง ถ้าไม่เวิร์กจะออกไปซื้อปลาแดกมาใส่ครับ ก็อร่อยแล้วนะ โอเคแล้วอะ อร่อยแล้วนะ อร่อยแล้ว ถึงเวลาตักแล้วฮะ เราก็ตักใส่ถ้วย ยกเสิร์ฟได้แล้วครับ นี่ดูควัน ดูควัน ร้อนๆ อลังการเห็ดเผาะฮะ ใส่ไข่มดแดงครับ มีแต่แนวมักๆ เห็ดเผาะก็มัก ไข่มดแดงก็มัก
สิเบื่อบ่
ปลาก็มัก ปลาเนื้ออ่อนนี่ ถึงสิเป็นปลาสะแงง แต่เฮาก็ยังมักอยู่ นี่ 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 ดูควันโขมงโฉงเลย
พรุ่งนี้เอาไปแกงใส่
ร้อน
หน่อไม้ส้มปลาสะแงง
แกงใส่หน่อไม้ส้มก็อร่อยนะ ปลาสะแงงนะ นี่ยังเหลือเต็มเต็มหม้ออยู่เลย ขนาดตักถ้วยเบ้อเริ่มเลยนะ ดูดิ
น้ำอาจจะใส เพราะว่าไม่ได้ใส่ปลาแดก
ได้อยู่ สูตรแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ เกลือ น้ำปลา ผงชูรสนิดหน่อย รสดีไหม หรือว่าผงชูรสเราใส่เมื่อกี้
ความดูฮะ สะอื้นอยู่ได้
ดู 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 น่ากินมากครับ แกงเห็ดเผาะครับ ใส่ไข่มดแดงฮะ กับปลาสะแงงของเรานี่เองนะฮะ ร้อนๆ เลยทีเดียวครับผม อ่ะ ยกเสิร์ฟครับผม กินนำกันเด้อพี่น้องป้องปาย